Table นี้มีเจ็ดนะครับ table นี้มีเจ็ดสำหรับมือใหม่นะครับ วิธีการลงแทงนะฮะห้องของ
No
เอส เอ Gaming
Fears.
ตรงนี้นะครับก็คือจำนวนเงินที่คุณจะสามารถลงได้ คุณสามารถคลิกเลือกได้นะครับ ว่าจะเลือกชิปที่ ยี่สิบ ห้าสิบ
Fears.
หนึ่งร้อย ห้าร้อย หรือว่า หนึ่งพัน บาทนะครับ
Back.
ตารางบนโต๊ะนะครับ ตารางบนโต๊ะคุณเลือกได้ว่าคุณจะแทง Player แทง Banker หรือว่าแทงเสมอนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเป็น แทง โอ้ผม มันเอียงๆเนาะ มอง มองไม่ค่อยเห็น แทง แบงค์ อ๋อ แทง Banker ป๊อกนะครับ อัตราการจ่ายก็ แทง สองร้อย แทง สองร้อย จ่าย เจ็ดร้อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดาว่าเป็น Player ป๊อก แทง สองร้อย จ่าย เจ็ดร้อย แล้วก็แทงว่าเป็นไพ่คู่นะครับ แทงว่าเป็นไพ่คู่ ส่วนตรงนี้นะครับ ข้างบนเนี่ยคุณสามารถจะเลือกได้ด้วยทีเดียวกันนะครับ ว่าไม่มีคอมมิชชั่น ไม่มีคอมมิชชั่นในที่นี้ก็หมายถึงว่าเวลาถ้าเกิดว่าคุณแทงเจ้ามือนะครับ คุณแทงเจ้ามือปุ๊บเนี่ยคุณก็จะได้เต็ม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเจ้ามือออกหกแต้มเนี่ย
No
คุณแทงเจ้ามือคุณก็จะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เขาจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวอะไรประมาณนั้น
Clear
ส่วนบาคาร่าวัววัวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวใน อี พี ที่สาม เราจะมาเจาะรายละเอียดกันวัววัวอ่ะ เขาเริ่มมาเราแทงแล้วนะครับ ผมก็ลืมดูสถิติเลย ย้อนมาดูสถิตินะฮะ ย้อนหลังกลับไปเมื่อกี้ออกเป็น player ก่อนหน้านั้นเป็น banker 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 สาม player banker banker banker
Fear.
เหมือนเป็นสามสลับหนึ่งรอบนี้นะครับ รอบนี้เนี่ยน่าจะออกเป็น banker banker อีกสัก สองสาม ครั้ง อ่ะ เดี๋ยวตาต่อไปเดี๋ยวผมลงที่ที่ banker นะครับ โอ้ตอนนี้มีแต่คนทุ่ม banker ทั้งนั้นเลย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราลองดู ลองดู ลองทุ่มทุ่มดู ดู ผลของตานี้ก่อนนะครับ ว่ามันจะออกไปในทิศทางไหนนะฮะ ย้ำนะครับว่า
Years.
ไม่ได้เล่นโชว์ ย้ำนะครับว่าไม่ได้เล่นเพื่อเอาชนะ แต่เล่นเพื่อให้มือใหม่ดูว่าเออจะวางยังไงจะแทงยังไงเท่านั้นเองนะครับ
Banker and Banker.
อ่า banker ชนะเห็นไหมฮะ banker ชนะจริงๆด้วยนะครับ รอบนี้โอกาสที่จะเป็น banker อีก ก็น่าจะมีอ่ะผมลองนะครับ ผมลองแทงที่ banker
Please
แล้วก็อย่าลืมกด confirm ด้วยนะครับ ผมวางไปแล้วนะฮะอ่าเห็นไหมครับ ถ้ากด confirm กดเครื่องหมายถูกไปแล้วเนี่ย มันเขาจะต้องขึ้นว่าเดิมพันสำเร็จนะครับ เดิมพันสำเร็จ ตอนนี้ก็มีคนแทงเสมอนะครับ มีคนแทงเสมอด้วย
No mermaids. Fear is
สองแต้ม
Temperance second.
อ่าหกแต้มนะ banker หกแต้ม banker ไม่ต้องจั่วละ player จั่วหลังมาเรียบร้อยสองแต้ม banker กินนะครับอ่าใช่ใช่ banker ชนะนะครับ แทงร้อยจ่ายเก้าสิบห้าถูกต้องแล้วครับ ตามสถิตินะครับตามสถิติเนี่ยมันอาจจะเป็นสองหรือสาม สองหรือสามก็ได้อ่ะเดี๋ยวรอบนี้รอบนี้เราลองแทงที่ player นะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะแค่สองรอบเท่านั้นเองผมแทง player ครับ player นะครับอัตราการจ่ายก็หนึ่งต่อหนึ่งลงร้อยก็ได้ร้อยรวมกับว่าเท่ากับว่าจ่ายกลับมาก็ได้สองร้อยนะครับบวกหนึ่งร้อยเท่านั้นเอง
No mermaids. Fears.
ทูนะครับ player
Twenty.
สองเจ้ามือเจ็ดนะครับอ่ะ player จัว หกหลังมา แปดหลังครับเรียบร้อย banker ชนะนะครับก็เท่ากับว่าเนี่ยฮะเมื่อเมื่อกี้เราแทงเป็น player ใช่ไหมครับเท่ากับว่าตอนนี้เราก็ลบไป ทีนี้ตามสถิติเนี่ยมันจะบอกว่า banker สามนะครับ banker สามแล้วทีนี้มันจะสลับเป็น player อ่ะผมลองนะครับลองให้ดูว่าเป็น player อีกทีหนึ่ง
Three, four, zero.
เมื่อเขาดาวหมดนะครับเขาก็จะขึ้นว่าหยุดเดิมพันนะฮะ คนนั่งด
No mermaids.
ู คนนั่งครบนะครับแต่ว่านั่งดูส่วนใหญ่ก็เข้ามาสังเกตการ
Fear natural.
อ่ะบล็อกแปดเห็นไหมฮะ อันนี้เสมอนะครับออกทายออกที่ นะครับก็เจ้านะครับเจ้าคืนเงินไม่ได้ไม่เสีย
Please your
อ่ารอบนี้ผม เชื่อว่ามันน่าจะเป็นที่ player นะครับ เดิมพันสำเร็จอย่าลืมนะครับลงเมื่อลงแทงไปแล้วเนี่ยกดเครื่องหมายถูกเพื่อ confirm แล้วก็รอว่ามันขึ้นว่าเดิมพันสำเร็จด้วยตรงนี้นะฮะตรงนี้คือเขาดาวของเขาเมื่อเขานับถึงศูนย์แล้วก็เขาก็จะปิดรับในรอบนั้น เดี๋ยวเราจะลองแทงอันอื่นดูบ้างนะครับซึ่งถามว่าโอกาสออกมันมีไหมมันก็มีนะครับแต่ว่า ก็ก็จะค่อนข้างน้อยนะฮะก็จะก็จะค่อนข้างน้อย
No mermaids.
Clear nothing.
อ่าเห็นไหมฮะป๊อกแปด player ป๊อกแปดนะ ครับ
Banker is clear.
อ่า player ชนะเลยเราก็ได้กลับคืนมานะครับ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เราลอง ผมว่านะ player
Please
player คู่ อ่ะ ผมลองดู
Clear. Clear.
อืม นะฮะหนึ่งต่อสิบเอ็ด แทงร้อยรับเก้าสิบ เนี่ยฮะ คุณสามารถจะมันมีตารางตรงไหนเนี่ย คุณสามารถจะแทงตรงนั้นได้นะครับ
No more bets. Fear is
อ่าป๊อกแต้มเดียวแต่ไม่คู่นะฮะ
bank.
อันนี้ก็ต้องจั่วทั้งคู่นะครับ เพราะว่าไพ่ไม่ไม่ถึงห้าแต้มหกแต้มยังไงก็ต้องจั่ว
Banker is banker.
อ่ามันก็ชนะ อะไรก็คือประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ในห้องของ เอส เอ Gaming นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตออกจากห้องนี้นะครับ ไปดูที่ Sexy Baccarat กันบ้าง เพราะว่าที่ห้องของ Sexy Baccarat เนี่ยนะครับ table โต๊ะเขาก็จะตารางในการแทงเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกันกับ เอส เอ Gaming นะฮะ เอส เอ Gaming เนี่ย ตามความรู้สึกผมนะ ผมมีความรู้สึกว่ามันจะโหลดเร็วกว่านิดหน่อย ส่วนของ Sexy Baccarat เนี่ยจะใช้เวลาโหลดช้ากว่า แต่ก็ก็ช้ากว่าไม่ช้ากว่าไม่มากนะครับ ช้ากว่าไม่มาก อ่ะ มาเลือกห้องกันดีกว่านะฮะ ตารางนะครับ ตารางแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นตารางใหญ่นะครับ เวลาเวลาคุณดูเนี่ยนะครับ มันจะไม่ไม่เหมือนกับตารางไข่ปลาที่เราดูจากหน้าของ เอส เอ Gaming ตารางแบบนี้เนี่ยมันจะเรียงจากซ้ายไปขวานะครับ ถ้าเกิดมันออกซ้ำมันจะลงมาข้างล่างเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดมันเปลี่ยนเปลี่ยนฝั่งมันก็จะขึ้นขยับมาเป็นช่องช่องถัดไป เหมือนอย่าง table อันแรกเนี่ยนะฮะ table หนึ่งเนี่ยรอบก่อนนู้นเนี่ยนะครับออกออก player ไอออก banker ออกแดงใช่ไหมครับ ออกแดงสามรอบติด แล้วก็เปลี่ยนมาออกที่ player แล้วก็กลับมาออกที่ banker แล้วก็มา player สองครั้งอะไรประมาณนี้ครับ ดูดูตามแนวแนวนี้ ทีนี้อ่ะเหมือนอย่างลักษณะตรงนี้เนี่ยนะครับ table เจ็ดเนี่ยนะฮะ table เจ็ดเนี่ยมันมีลักษณะของการออกเหมือนแบบอ่าสอง สองตัวติดนะครับ ออกแบบสองตัวติด table ห้าก็เช่นเดียวกันครับ ใกล้เคียงกันลักษณะของการออกแบบสองตัวติดผมลองเข้าไปที่ table เจ็ดดีกว่านะครับ ที่เลือก Table เจ็ด ไม่ได้มองว่าโอกาสจะชนะมีนะครับ มองว่า ดิวดิว dealer คือคนแจกไพ่เนี่ยครับ สวย นะฮะเพราะว่า Sexy Baccarat เนี่ยเขาก็คือชื่อบอกอยู่แล้วว่าเซ็กซี่ เขาก็จะมาใส่บิกินี่นะครับ มานั่งแจกไพ่แล้วก็เล่นไป ดูไปก็ดูมีกำลังใจดี อย่างที่บอกครับว่า ของ Sexy Baccarat เนี่ยจะจะโหลดนานกว่า เอส เอ Gaming นิดนึงนะครับ แต่ก็
Banker has zero.
ไม่ไม่ได้ได้ไม่ ได้นานจนเกินไป
Player has eight. Player win.
สังเกตที่โต๊ะนะครับ สังเกตที่โต๊ะจะเห็นว่า ช่องให้แทงเนี่ยจะเยอะกว่า แล้วก็โต๊ะของ Sexy Baccarat เนี่ยเขาจะมีราคานะครับ จะมีราคาต่อรองให้ด้วยนะครับ มีราคาต่อรองให้เสร็จสับเลย เราจะได้ไม่งงนะครับ เราจะได้ไม่งง ก็ทายตรงนี้คือเสมอนะครับ นี่คือแทงฝั่งแดงคือแทง banker แทงฝั่ง player นะครับ โบนัส โบนัสเหมือนอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณแทงโบนัส ของฝั่ง banker เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันออกตาม ออกตามแต้มเนี่ย มันก็จะได้อัตราการต่อรองตามนั้นนะครับ ตามที่โชว์ ถ้า เก้า ก็จะได้ หนึ่งต่อ สามสิบ ถ้าป๊อกแปดก็ หนึ่งต่อ สิบ อะไรประมาณนั้นนะฮะ ฝั่งของโบนัส โบนัสทางฝั่งของ player ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้แทงว่า player ฝั่งนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ย player คู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ banker คู่นะครับ big อ่ะ big ตรงนี้หมายถึงอะไร big หมายถึง ไพ่นะครับ มีไพ่เนี่ยเกิน สี่ ใบ ก็คือตั้งแต่ ห้า ใบขึ้นไปนะครับ big small เนี่ย small เนี่ยก็คือไพ่แค่ สี่ ใบนะครับ สี่ ใบเท่านั้นเองนะฮะ ส่วน perfect pair perfect pair คือทั้งสองฝั่งออกคู่นะครับ ทั้ง player ทั้ง banker เนี่ยได้ไพ่คู่ในการเปิดรอบแรกเลยเนี่ยนะครับ ถ้าได้คู่เนี่ยจ่าย หนึ่งต่อ ยี่สิบห้า ลงร้อย ลงไปร้อยหนึ่งก็ได้มา สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วน any pair ฝั่งไหนได้คู่ก็ได้นะครับ ฝั่งไหนเปิดออกมา สอง ใบแรกได้คู่ก็ได้จ่าย หนึ่งต่อ ห้า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดู รอบที่แล้วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยออกเป็น banker อ่ะ สลับมาเป็น player รอบนี้เราจะลอง banker นะครับ รอบนี้เราจะลองเป็น ผมลองเป็น banker นะครับ อย่าลืมกด confirm ด้วยสำหรับเซิร์ฟของ Sexy Baccarat Confirm จะอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ใน เอส เอ Gaming มันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ด้านล่างเลย อยู่ด้านล่างตัวเงินเลยนะครับ ผมเอง บางครั้งเนี่ยนะครับ ก็ลืมออกจะบ่อยๆไป เพราะฉะนั้นเน้นย้ำกันก่อนว่าเวลาลงเงินไปแล้วเนี่ยอย่าลืมกด confirm ด้วยนะฮะ หน้าสิบเท่ากัน อ้าวป๊อกแปดครับ อ๋อหกแต้ม อ้าว ชนะฮะ เออผมดู ผมดูแต้มผิด ผมดูแต้มผิด มันอย่างนี้นะฮะ player player ออกเนี่ยฮะ คู่ แล้วก็ banker สี่ใบแรกก็คู่ ถ้าเกิดว่าคุณแทง perfect pair ไปที่แรกนะครับ เราจะได้ ยี่สิบห้า เท่านะครับ เราจะได้ ยี่สิบห้า เท่า รอบนี้ผมขอ ผมขอเป็น player นะฮะ confirm ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองแทงอันอื่นดูบ้างนะครับ เพราะว่าเหมือนตารางของ Sexy Baccarat เนี่ยมันมีมันมีตารางให้แทงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างหลากหลายนะฮะ อ่าป๊อกเก้าครับ อ่า เห็นไหมฮะ สี่อ่าทีนี้ผมจะลองแทง big นะครับ อัตราการต่อรองคือหนึ่ง หนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า นะครับ big big หมายถึงว่าไพ่จะต้องห้าใบขึ้นไปนะครับ ไพ่จะต้องห้าใบหรือหกใบ small เนี่ยก็คือสี่ใบนะฮะ อันนี้เรามองว่ารอบนี้เนี่ยจะต้องมีการจั่วไพ่เพิ่ม เปิดมา โอ้โห อ่าหกเห็นไหมฮะห้าใบอย่างนี้เราได้แล้วล่ะ เห็นไหมฮะเราได้ เราได้ห้าสิบบาทเราได้ห้าสิบบาทเพราะว่านี่คือการเปิดห้าใบนะครับการอัตราการต่อรองเนี่ยคือหนึ่งต่อ ศูนย์จุดห้า ถ้าเกิดเราแทงร้อยเราก็ได้มาห้าสิบบาทนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้กำไรห้าสิบบาท เนี่ยคุณแทงได้เหมือนกันนะครับคุณแทงได้เหมือนกัน ทีนี้ ผมลอง any pair นะครับมองว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ต้องมีคู่ออกมานะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องมีคู่ออกมาเราแทงไปร้อยหนึ่งร้อยนะครับถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้คู่ออกมาเนี่ยเราจะได้ห้าร้อย <laughs> ไม่รอดครับไม่ได้ไม่ได้ ลองดูนะครับลองดู ขออนุญาตลองอีกทีนึงครับ ผมมองว่ามันออกคู่บ่อยมากนะครับ หนึ่งต่อห้านะถ้าออกคู่มาก็ยังไงก็ได้ทุนคืนบวกกำไรแน่นอนนะครับ เนี่ยน้องเขาอารมณ์ดีเหลือเกินร้องเพลงตลอดเนี่ยน้องน้องเอเรีย ไม่ได้อีกแล้วนะครับ น่ะนี่คือประมาณนี้นี่คือการเปิดสี่ใบถ้าเกิดแทง small ได้หนึ่งต่อต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ เหมือนมันจะห่างๆคู่ไปละนะฮะห่างคู่คู่ไปละทีนี้ผมจะลองแทงโบนัสดูบ้างนะครับ ออกสอง ล่ะรอบนี้ผมแทงโบนัสนี่เลย โบนัสฝั่ง banker เลยฮะ ถ้า banker ชนะนะครับเราก็จะได้โบนัสตามตามจำนวนตามจำนวนแต้มที่ที่ banker ได้ อ่าได้เจ็ด น่ะเมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่ละเจ็ด หนึ่งต่อหกเหรอฮะ นอน หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งอ๋อ เอ้าไม่ทันโทษทีครับโทษที <laughs> ลงไม่ทัน หนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ รอบนี้นะฮะ มองว่า Banker น่าจะชนะ <coughs> เรายังเรายังไม่ได้ลองลงอะไรบ้างฮะลง perfect perfect pair นะครับ perfect pair หนึ่งต่อยี่สิบห้า แล้วก็ banker pair แล้วก็ player pair นะฮะ เดี๋ยวจะลองลงดูนะครับ ให้ครบเลยเผื่อจะโชคดีบ้าง อ่าเต็ม อ่าเห็นไหม banker ได้ อ่าทีนี้ผม จะลองลง คู่นะครับ ที่ Banker Pair ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดออกมาแล้ว Banker ได้คู่เราก็จะได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ต่อนะฮะ ลงไปร้อยก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หวังว่าเราคงจะโชคดีนะครับ <laughs> แล้วเดี๋ยวตาหน้าเราจะลองวางตรง Perfect Pair ดูนะฮะ อ้าวโหไม่คู่นะครับไม่คู่ แล้วก็โบนัสออกด้วยนะครับเพราะว่าชนะที่แปดแต้ม ในการชนะไม้ไม้แรกนะครับ มารอบนี้เรามาลอง Perfect Pair ดูนะครับ confirm ด้วยนะฮะทุกครั้งอย่าลืม confirm เดี๋ยวจะมาเสียดายทีหลังว่าอุ้ยลืมกด confirm แย่เลย ตรงนี้คือเขาดาวนะครับเขาดาวก็คือพอถึงศูนย์ก็จะปิดรับ อ่าเรียบร้อยนะฮะไม่ได้ <laughs> Banker หก Banker ไม่ต้องจั่วแล้วก็ได้ครับหกก็อยู่ได้อ่า Banker ชนะ โอ้ Banker นี่เริ่มมาสามตาติดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้สำหรับการแทงบาคาร่าในห้องของเซ็กซี่ บาคาร่าแล้วก็ในก่อนหน้านี้นะฮะในห้องของ เอส เอ Gaming นั่นเอง ถนัดห้องไหนชอบห้องไหนก็เข้าห้องนั้นนะครับแต่ว่าลักษณะการแทงก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับแทงก็จะเป็นแบบนี้แหละขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ